ไอจีคุมโทนโอ้
โอ้ ย
ย
โซเชียลอีกแล้วใคร
หนูค่ะ
มาโย ยังไงคุมโทนคืออะไรอ่ะ
ก็คือหนูเป็นคนชอบสีเหลืองกับสีน้ำเงินมากๆค่ะ ก็
ค่ะ
ทีเนี้ยก็เลยคิดว่า เอ้ย IG แบบลงรูปธรรมดามันน่าเบื่อใช่ไหมคะ พอมี IG Official เป็นของตัวเองก็เลยคิดว่าอยากลองหาคอนเทนต์อะไรที่มันทำให้ดูแบบว่า
เออ
คนดูแล้วเขาเฮ้ย อันนี้มัน IG แล้วนี่นาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เลยเลือกที่จะแบบว่าคุมโทน IG ค่ะ
ไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
คือหนูอ่ะชอบคุมโทนมากใช่ไหมก็เลยเป็นคนที่รู้สึกสนุกกับการคุมโทนก็เลยเตรียมรูปแบบว่าแต่งรูปรอไว้เป็นอาทิตย์เลยอะค่ะเพื่อ
แต่งรูปรอ
ใช่ เอ้ยอันนี้มันเขินมาก
เต็มรูปไป7 วันเลยอะค่ะแบบให้
ใช่ก็
เหรอ
ครบเซตเลยอะค่ะ
ไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ใช่คือจะลงเป็นแบบว่าเตรียมใช่แค่สีเหลืองกับน้ำเงินนะคะ
แค่เหลืองน้ำเงินนะคะ ทั้งไอจี
เฮ้ยสวยอ่ะ
คือใน IG จะเป็นโทนแบบนี้หมดเลยอะไรอย่างนี้
เป็นไอจีที่สวยที่สุดในวงแล้วมั้งคะเนี่ย
ใช่
อ๋อคือถ้าสมมติว่าในรูปไม่มีอะไรที่เป็นเหลืองน้ำเงินคุณก็ทำกรอบกรอบ
หนูก็ต้องหาอะไรมาทำให้มันเป็นเหลืองน้ำเงินให้ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้ยเธอถ่ายสวยเนาะ
ใช่
ขยัน
แล้วอย่างนี้ก็คือ
เก่งอะขยัน
หนูก็ชอบแต่งตัวที่เป็นสีเหลืองน้ำเงินด้วยไหม
ใช่ค่ะแต่
มีวันหนึ่งชุดพี่มายูคือน้ำเงินทั้งตัวเลยค่ะ
อยู่กับจูเน่
เหรอ
ตั้งแต่เสื้อกางเกงรวมถึงถุงเท้าแล้วก็รองเท้าด้วยค่ะ
โอ
อ c เซสซ้อรี่ก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เลยค่ะ
นี่ยังไม่นับกางเกงในด้วยนะคะ
ทุกอย่างต้องเป็นสีน้ำเงิน
คิดว่าน่าจะเป็นน้ำเงินเหมือนกัน
ชัวร์
แต่ละคนนั้น create เนาะ